안녕하세요 여러분 สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง KAKAKAOLEE Channel ค่ะ ก่อนไปเริ่มเรียนนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ช่องของเรานะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ บทนี้ค่ะเราจะมาเรียนไวยากรณ์ตัวนี้กันเลยค่ะ ไปเพื่อมาเพื่อ ไวยากรณ์ตัวนี้นะคะ จะเป็นการบอกว่าเราไปมาเพื่อทำอะไรนะคะ วิธีการผันนะคะ คือเอากริยามาค่ะ ต้องเป็นกริยา AV หรือว่ากริยาการกระทำเท่านั้นนะคะ ตัดดาทิ้งค่ะ ถ้าไม่มีตัวสะกดนะ เราจะใส่รอคาดา ถ้ามีตัวสะกดนะคะ เราจะใส่อืรอคาดาค่ะ ก็จะแปลว่าไปเพื่อทำหรือแปลว่าไปทำจุดๆๆ คราวนี้อีกอันนึงนะคะ ถ้าจะบอกว่ามาเพื่อทำนะ ก็จะเป็นกริยาค่ะ ตัดดาทิ้งนะคะ ถ้าไม่มีตัวสะกดนะ ใส่รอโอดา หรือว่าถ้ามีตัวสะกดนะคะ จะใส่อืรอโอดาค่ะ ก็จะแปลว่ามาเพื่อทำหรือมาทำจุดๆๆ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างคำแรกนะคะ ซาดา ซาดา ซื้อ ตัดดาทิ้งค่ะ เหลือคำว่าซานะคะ อันนี้ไม่มีตัวสะกดนะคะ เราก็ต้องใส่รอคาดาค่ะ คราวนี้คาดาเนี่ย พอเราจะไปใช้ในประโยคนะคะ เราก็ต้องผันด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นซารอคัมนิดา ซารอคัมนีดา ไปเพื่อซื้อหรือไปซื้อค่ะ อันนี้ก็จะผันเป็นแบบสุภาพทางการนะคะ คราวนี้อีกอันนึงนะคะ ถ้าจะบอกว่ามาเพื่อซื้อนะคะ ก็จะเป็นซานะคะ บวกกับรอโอดาค่ะ เพราะว่าไม่มีตัวสะกดนะคะ ก็จะเป็นซารออมนิดา ซารออมนีดา มาเพื่อซื้อ หรือว่ามาซื้อค่ะ อันนี้ก็จะผันเป็นแบบสุภาพทางการค่ะ คำที่สองค่ะ เพอูดา เพอูดา เรียน ตัดดาทิ้งค่ะ เหลือคำว่าเพอูนะคะ อันนี้ไม่มีตัวสะกดนะคะ เราก็ใส่รอคาดาค่ะ ก็จะเป็นเพอูรอคาโย เพอูรอคาโย ไปเพื่อเรียน หรือว่าไปเรียนค่ะ คาโยก็คือผันเป็นแบบสุภาพไม่ทางการค่ะ อันต่อไปนะคะ ถ้าบอกว่ามาเพื่อเรียนบ้างนะคะ ก็จะเป็นแพอูค่ะ ไม่มีตัวสะกดนะคะ เราก็ใส่รอโอดาค่ะ ก็จะเป็นแพอูรอวายโย แพอูรอวายโย มาเพื่อเรียน หรือว่ามาเรียนค่ะ วายโยนะคะ ก็เป็นการผันแบบสุภาพไม่ทางการค่ะ คำที่3ค่ะ มอกตา มอกตา กิน ตัดดาทิ้งนะคะ เหลือคำว่ามอกนะ มอกมีตัวสะกดใช่ไหมคะ เราก็ต้องใส่อืรอคาดาค่ะ ก็จะเป็นมอกรอคัสซอโย มอกรอคัสซอโย ไปเพื่อกิน หรือว่าไปกินนะคะ อันนี้ก็คือผันเป็นแบบรูปอดีตนะคะ แบบไม่ทางการค่ะ อันต่อไปนะคะ ถ้าบอกว่ามาเพื่อกินบ้างนะคะ 먹เนี่ยมีตัวสะกดใช่ไหมคะ เราก็ต้องใส่อืรอโอดาค่ะ ก็จะเป็น먹으러 왔어요 먹으러 왔어요มาเพื่อกิน หรือว่ามากินค่ะ 왔어요นะคะ ก็เป็นอดีตแบบไม่ทางการค่ะ คำที่ 4 ค่ะ 읽 다 읽 다 อันนี้แปลว่าอ่านนะคะ อ่านนะ ตัดดาทิ้งค่ะ เหลือคำว่าอีกนะคะ อีกเนี่ยมีตัวสะกดนะคะ เราก็ต้องใส่อืรอคาดาค่ะ ก็จะเป็น읽으러 갈 거예요 읽으러 갈 거예요จะไปเพื่ออ่าน หรือแปลว่าจะไปอ่านค่ะ กอเยโยนะคะ ก็เป็นผันแบบรูปอนาคตค่ะ คราวนี้ถ้าจะบอกว่ามาเพื่ออ่านบ้างนะคะ เราก็ต้องใส่อืรอโอดาค่ะ เพราะว่าอีกเนี่ยมีตัวสะกดใช่ไหมคะ ก็จะเป็น읽으러 올 거예요 읽으러 올 거예요จะมาเพื่ออ่าน หรือแปลว่าจะมาอ่านค่ะ กอเยโยนะคะ ก็เป็นการผันแบบรูปอนาคตค่ะ คราวนี้นะคะ ถ้าเราจะใส่สถานที่ลงไปในประโยคบ้างนะคะอย่างเช่นอันนี้ค่ะ 사러 가요ก็คือไปเพื่อซื้อหรือแปลว่าไปซื้อค่ะ คราวนี้ตำแหน่งของสถานที่นะคะ มันจะแทรกอยู่ตรงกลางค่ะ ระหว่างคำว่ารอกับคาโยหรือว่าวายโยนะคะ ก็จะเป็น사러 시장에 가요ไปที่ตลาดเพื่อซื้อนะคะ ชีจังแปลว่าตลาด แล้วก็สถานที่นะคะจะใส่กับตัวชี้ A ค่ะ เพราะว่ามันเป็นกริยาเคลื่อนที่นะคะ ให้เรายึดเอาคำว่าไปกับมาเป็นหลักค่ะ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ ประโยคแรกค่ะ 내일 속옷 사러 백화점에 갈 거예요. 내일 속옷 사러 백화점에 갈 거예요 พรุ่งนี้จะไปซื้อชุดชั้นในที่ห้าง 내일แปลว่าพรุ่งนี้ค่ะ ส่วนโซกดนะคะ แปลว่าชุดชั้นในค่ะ ซารอนะคะ อันนี้มาจากกริยาซาดานะ ที่แปลว่าซื้อค่ะ แล้วก็เพควาจอมนะคะ อันนี้แปลว่าห้างสรรพสินค้าค่ะ A เป็นตัวชี้สถานที่นะคะ ใช้กับกริยาเคลื่อนที่นะ ส่วนคายกอเยโยนะคะ ก็มาจากแกรมมาตัวนี้นะคะ รอคาดาแปลว่าไปเพื่อค่ะ อันนี้ลีอึนกอเยโยก็ผันในรูปอนาคตนะคะ อันนี้ก็แปลว่าจะไปห้างเพื่อซื้อชุดชั้นในวันพรุ่งนี้ค่ะ ประโยคที่2ค่ะ 여기에 뭘 하러 왔어요? 여기에 뭘 하러 왔어요? มาทำอะไรที่นี่คะ 여기ค่ะ แปลว่าที่นี่ ส่วน A เป็นตัวชี้สถานที่นะคะ ใช้กับกริยาเคลื่อนที่ แล้วก็ 뭘นะคะ ย่อมาจากคำว่า 무엇을ค่ะ 무엇ที่แปลว่าอะไรนะ ใส่กับตัวชี้กรรมอื่นนะคะ มันจะย่อเป็น 뭘นะ ส่วน 하러 왔어요นะคะ ก็มาจากกริยา 하다ค่ะ ที่แปลว่าทำนะคะ แล้วก็รอโอดานะคะ แปลว่ามาเพื่อ ประโยคที่ 3 ค่ะ 저녁에 치킨을 먹으러 갈까요? 저녁에 치킨을 먹으러 갈까요? เย็นนี้ไปกินไก่ทอดกันไหมคะ 저녁ค่ะแปลว่าตอนเย็น ส่วน 에 เป็นตัวชี้เวลานะคะ แล้วก็치킨แปลว่าไก่ทอดค่ะ 을เป็นตัวชี้กรรมนะ ส่วน먹으러 갈까요นะคะ ก็มาจากกริยาตัวนี้เลยค่ะ 먹다กิน แล้วก็ใส่กับ grammar 으러 가다นะคะ แปลว่าไปเพื่อ ส่วน니은가요ก็เป็นการถามความเห็นนะคะ ประโยคที่ 4 ค่ะ 술을 마시러 친구 집에 왔어요. 술을 마시러 친구 집에 왔어요. มากินเหล้าที่บ้านเพื่อน 술ค่ะแปลว่าเหล้า 을เป็นตัวชี้กรรมนะคะ ส่วน마시러เนี่ยมาจากกริยาตัวนี้เลยค่ะ 마시다ดื่ม แล้วก็친구 집นะคะแปลว่าบ้านเพื่อน 에เป็นตัวชี้สถานที่ค่ะที่ใช้กับกริยาเคลื่อนที่นะคะ แล้วก็왔어요นะคะ ก็คือมานะ มาจากกริยาแกมมาตัวนี้นะคะ รอโอดามาเพื่อ ประโยคที่ 5 ค่ะ 내년에 영어를 배우러 외국에 가려고 해요. 내년에 영어를 배우러 외국에 가려고 해요. ตั้งใจว่าปีหน้าจะไปเรียนภาษาอังกฤษที่ต่างประเทศ 내년ค่ะแปลว่าปีหน้านะคะ ส่วน 에เนี่ยเป็นตัวชี้เวลาค่ะ 영어คือภาษาอังกฤษนะคะ เรียนเป็นตัวชี้กรรมนะ ส่วน 배우러ค่ะมาจากกริยาตัวนี้เลยค่ะ 배우다นะคะ เรียน แล้วก็외국แปลว่าต่างประเทศ 에เป็นตัวชี้สถานที่ค่ะ ใช้กับกริยาเคลื่อนที่นะคะ ส่วน가려고 해요นะคะ อันนี้ก็คือ가다นะไป grammar ตัวนี้นะคะ รอ가다ก็คือไปเพื่อ ส่วน려고 해요นะคะ มาจาก grammar อีกตัวหนึ่งนะคะ แปลว่าตั้งใจที่จะค่ะ อย่าลืมจดศัพท์ท้ายบทไปด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ 다음 영상에서 뵙겠습니다.